ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพ ขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมรายการจากทางสถานีโทรทัศน์ DDTV และติดตามรับฟังทางคลื่นวัฒนธรรม CFM 88.75 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมด้วยสถานีวิทยุเครือข่ายพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นต่างๆในขณะนี้ทุกท่าน รายการตระเวนคนตระเวนธรรมวันนี้มาพบกับท่านสาธุชนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 19:30 น.จนถึงเวลา 21 น.หลังจากที่เราได้ติดตามรับชมการถ่ายทอดสด โครงการอโรคยามหายาน นะการจัดสร้างพระพุทธรูปคือหลวงพ่อพระยุไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าจากวัดธรรมปัญญารามบางม่วงกันมาตลอดในช่วงบ่าย ในช่วงนี้เราก็ตัดสัญญาณเข้ามาติดตามรับชมรายการถ่ายทอดสด ตระเวนคนตระเวนธรรมปกติเมื่อจบรายการนี้แล้วก็จะตัดรายการเข้าไปสู่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนได้ติดตามรับชมรายการบอกข่าวเล่าธรรมช่วงพิเศษถ่ายทอดสดที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอีกครั้ง ในช่วงนี้วันนี้วิทยากรที่มาร่วมรายการ ท่านหายหน้าหายตาไปนาน ส่งลูกน้องมาช่วงหนึ่งแล้วก็หายเงียบไป แต่วันนี้ท่านกลับมาแล้ว กลับมาไม่ได้กลับมามือเปล่ามีของฝากมาบอกกับญาติโยมสาธุชนให้ช่วยกันรับไปพิจารณาแล้วก็ไปดำเนินการ ใช้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือ ให้กับชีวิต ตลอด ทั้งชีวิตบอกได้เลยว่าโครงการที่จะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทำได้ง่ายและทำได้ทุกคนทำได้ทุกที่ทุกเวลา เวลาสั้นๆนะช่วงละ5นาที เป็นอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะมาคุยกันพร้อมทั้งได้มาสอบถามถึงโครงการกิจกรรมต่างๆความคืบหน้าที่ท่านได้ดำเนินการไปแล้วและจะดำเนินการต่อไปในอนาคตมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาพบกับวิทยากรในรายการเพียงท่านเดียว แต่ว่าไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ท่านเป็นถึงผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพ แล้วก็วันนี้ท่านมีงานต่างๆจะมานำเสนอแล้วก็อนาคตจะมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านโดยเฉพาะโครงการที่มีชื่อว่า ธรรมสปา เราเคยได้ยินแต่นะชื่อนู้นชื่อนี้สปานั้นสปานี้บีบบีบนวดนวดเค้นเค้นทาน้ำมันลูบหลังลูบหน้าแต่ธรรมสปาของท่านพระครูนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาคุยกับท่านขอเชิญญาติโยมสาธุชนนมัสการต้อนรับท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธรรมมงคลแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพพร้อมๆกันกราบนมัสการอาจารย์พระครูครับ
กราบนมัสการครับผม
หายไปนานพบกับญาติโยมสักนิดนะครับท่านอาจารย์พระครูครับ
ขอกราบนมัสการพระอาจารย์พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ทุกๆรูป ด้วยความเคารพอย่างสูงเจริญพรสาธุชนทุกท่านวันนี้ได้กลับมาแล้วท่านอาจารย์ปรณรงค์ฤทธิ์ก็พูดถึงบ่อยๆวันนี้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว ครับ โอ้โหบ่อยมากกลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วอย่าไปไหนนะครับต้องมาบ่อยๆนะครับ <laughs> พระอาจารย์ที่หายไปนี่ไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนะครับญาติโยมก็สนใจกันอยู่
<laughs> ก็ เรื่องนี้พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังท่านปรารภว่า สมาธิกำลังเป็นที่นิยม
อ๋อครับ
และก็คล้ายๆกับอาหารกายก็มีแล้ว
อืม
ส่วนอาหารใจยังไม่เป็นที่แพร่หลาย
ครับ
หรือว่าคนส่วนมากไม่เข้าใจ
ครับผม
ท่านเปิดหลักสูตรครูสมาธิ เปรียบเสมือนเป็นอาหารใจ ใจของเราเนี่ยถ้าไม่มีการบำรุงรักษามันจะห่อเหี่ยวมันจะหดหู่มันจะท้อแท้และมันจะสิ้นหวัง
อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ
เหมือนดอกไม้ที่ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงหรือว่าไม่มีปุ๋ย
ครับ อืมครับ
แน่นอนมันค่อยห่อเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลงไปก็ตาย
เหี่ยวไป ไม่มีใครสนใจ
ใช่
ถ้าเกิดดอกไม้เหี่ยวเฉาไม่มีใครเอามาประดับประดาเอามาใช้แน่นอน
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นสมาธินี่เป็นสิ่งที่ทำให้ชุ่มฉ่ำ
ถูกต้องเลยครับเพราะฉะ
สดชื่น หลวงพ่อครับผม
นั้นสมาธิที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมานี้เปรียบเสมือนเป็นอาหารใจ
ครับ อืม
เหมือนกับได้วิตามินโปรตีนที่ดีๆเลยบำรุงใจใจมันก็จะสดชื่นเบิกบานกระชุ่มกระชวยเหมือนปลาได้น้ำเหมือนปลากระดีได้น้ำอย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงขั้นโน้นหรอก
ครับผม อืม โอ้โหแต่ไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ
ไม่ถึงขั้นโน้น
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าเป็นลักษณะว่าเป็นปลาคาร์ฟสวยๆมีคุณประโยชน์แพงๆหน่อยเพราะถือว่าสมาธินี่
คล้ายๆครับ ลักษณะนั้น
สำคัญ
ถูกต้องเมื่อเราเห็น
ครับ
ปลาคาร์ฟใช่ไหม
ครับผม
มันแหวกว่ายตามน้ำ
ฮะ
ที่มองเห็นได้เพราะน้ำมันใส
ใสครับผมอืม
แต่ถ้าน้ำขุ่นเราก็มองไม่เห็น
ครับ
ใจของเราถ้ามันขุ่นแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ไม่เห็นไอ้ความเบิกบาน มันไม่เห็นความสดชื่นเพราะมันขุ่นมีแต่ความหงุดหงิดมีแต่ความกังวลมีแต่ความเศร้า
ครับ อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้มีจะทำให้ใจนี่ห่อเหี่ยวท้อแท้ไปเรื่อยๆ
ครับผม อื
แต่ถ้าทำใจให้ใสทำใจให้สว่างทำให้ใจเบิกบาน
ม ครับ
ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบ่อยๆสจิตตปริโยทปนัง
ว่า
ทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้เบิกบานถ้าทำได้อย่างนี้ใจของเรานั่นแหละเท่ากับว่าได้วิตามินโปรตีนบำรุงทุกวันทุกวัน
อืม ครับผม และการฮะและการที่จะจำจิตให้ผ่องใสได้นะมีวิธีเดียว
ใจก็จะเบิกบาน ก็มีการรักษาศีล
หนึ่งรักษาศีล
การ ให้ทานก่อน
ให้ทานก่อนครับ
ให้ทานมารักษาศีลแล้วก็ทำสมาธิ
ฮะ ศีล คือการเจริญภาวนานั่นเองหลวงพ่อจะเน้นเรื่อง
ถูกต้อง เรื่องสมาธิ
เพราะอะไร
เพราะว่าสมาธิเมื่อทำแล้วเมื่อเราจิตสงบศีลก็เกิดขึ้น
ครับ
เพราะอะไรเราไม่ได้ด่าใครไม่ได้พูดใครไม่ได้ทำร้ายใครมันก็เป็นศีลแล้ว
อืมนั่งสงบ
นั่งสงบ
เป็นศีลแล้ว
ถูกต้อง
ครับพอจิตสงบ
ทีนี้ พอจิตสงบ เราก็
จิตใจเบิกบาน
เป็นจิตใจเบิกบานแล้วก็ปรารถนาดีก็ให้ทานไปทานในที่นี้หมายถึงว่าแผ่บุญกุศลที่เราทำนี้
อา ทำบุญ อืมครับ
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายให้แก่ใครที่เราเคารพบูชาหรือว่าคนที่เรารักหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เขาต้องการความสุขจากเราเราก็แผ่ให้ได้นี่เรียกว่าทานเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับ ครับ ทานเหมือนกันแต่ไม่ใช่แค่นั้นเท่าที่ผมเห็นหลวงพ่อฝึกลูกศิษย์ลูกหามาลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ให้ทานเฉพาะในจิตใจอย่างเดียวที่แผ่ไปนะ
ถูกต้อง โอ้เยอะเลยครับ ใช่ ฮะ
ให้ทานที่เป็นวัตถุมากมายมหาศาล
โอ้วันนี้ก็เยอะแยะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย
นั่นฮะ
ท่านมองว่าเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ต้องได้รับการศึกษา ถ้าหากว่าถ้าไม่รับการศึกษามันก็จะเหมือน
อืม
สัตว์ทั้งหลาย
ครับ
มันก็จะได้ประโยชน์น้อยอย่างสุนัขก็ได้แค่เห่าว่องๆเท่านั้นเอง
อืม ฮะ
<laughs> ทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้
แค่นั้นเองนะ
แต่ถ้าเอามาฝึกมันจะได้นอกเหนือจากการเห่า
ครับ เยอะแยะเลย
ก็จะเป็นเฝ้าบ้าน
อื
หรือไม่ก็
ม
แสดงละครให้คนดูก็ยังได้
ครับ
เนี่ย
อื
เมื่อคนเราได้รับการพัฒนา
ม
ได้อารมณ์สังคมสติปัญญาเด็กก็เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ
ครับผม
เหมือนกับอยากจะเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มีศีลมีธรรม
อืม ครับ อื
ก็จะไปพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้
ม ครับผม
แต่ถ้าขาดคุณธรรมเหล่านี้ก็จะเข้ามา ทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหายหรือเกิดการทะเลาะกัน
ครับ
ไร้เหตุผล เพราะคนไร้คุณธรรม
อืม ครับผม
แต่ถ้ามีคุณธรรมเขาก็จะให้ความยุติธรรมแก่คนทั้งหลายได้
อืมจิตใจแผ่เมตตาให้แก่กัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นจึงเน้นเรื่องสมาธิ
ถูกต้อง
และได้ผลไหมฮะที่ผ่านมา
โอ้ได้ผลเพราะว่า หลวงพ่อเปิดให้คลาสขึ้นมาเนี่ยก็คือสมาธิชั้นสูง
ครับ
มีผู้ใหญ่หลายท่านได้เข้าไปเรียน
อ๋อครับ
อย่างเช่นอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
โอ้ครับผมมือกฎหมาย
อย่างเงี้ย มือกฎหมาย
อืม
อาจารย์ดร.วิษณุเครืองามก็มือกฎหมายเอง
โอ้นี่ก็สำคัญกฎหมายเหมือนกัน
แล้วก็ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโน
วันโนอา
นี่ก็กฎหมายเหมือนกัน
ครับผม
ท่านเหล่านี้เมื่อไปเรียนแล้วโอ้เกิดความซาบซึ้งนอกจากนี้ยังมี ศาลรัฐธรรมนูญไปอีก
อ๋อเหรอครับ
คือท่านชับชลวรก็ไปเรียนอีก
โอ้โอ้
แสดงว่าผู้ใหญ่เนี่ยเมื่อไปเรียนแล้วเนี่ยเขาก็เลยเกิดความอบอุ่นทางจิตใจและเกิดความซาบซึ้งในจิตใจจิตใจก็แข็งแกร่ง
อื มครับผม
หลวงพ่อว่าอย่างนั้น
งั้นอย่างที่ผมเคยคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่สนใจหลักธรรมคำสอนไม่สนใจสมาธิก็ไปผิดแล้วสิครับเนี่ยแปล้ว่ามีคนสนใจแล้วสิฮะ
โอ ตอนนั้นอาจจะมองผิดปัจจุบันเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ครับผม ไม่ใช่แล้วนะ โอ้โฮเป็นกุศลอย่างแรงเลยครับอืม
เนื่องจาก ถูกต้องครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
การทำสมาธิเป็นเรื่องที่ยากมาก
ทำไมฮะ
เพราะว่าหาครูบาอาจารย์สอนยาก
อืมจริงครับจริง
จำเป็นต้องไปเข้าป่าเข้าถ้ำไปหาครูบาอาจารย์โน้นต่างจังหวัด
ท่านอยู่ในป่ากันหมด
ถูกต้อง
อื
เมื่อจะไปทีก็ลำบาก
ม ครับ
หลวงพ่อวิริยังท่านก็มีความคิดว่าเอ๊ะสมาธิเนี่ยไม่ใช่ต้องเข้าป่าเข้าดงไป
ครับ
อยู่ในเมืองนี่แหละเรียนดีๆ
ครับ
ก็จะได้สะสมพลังจิต
อืม
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยเปิดขึ้นมา
ครับ
ให้ เรียกว่าหลักสูตรครูสมาธิ
ครับผม
คำว่าครูในที่นี้หมายถึงครูสอนตัวเอง ให้เป็นผู้รู้ให้เป็นผู้ตื่นให้เป็นผู้เบิกบาน
อ๋อครับผม ฮะ
รู้หมายถึงรู้จักอะไรรู้จักตัวเอง
อืม
เรามีความสุขหรือมีความทุกข์ถ้ามีความทุกข์เราจะแก้ไขอย่างไร
ครับ
ถ้ามีความสุขเราจะเพิ่มขึ้นอย่างไร
ครับ
จนกระทั่งให้กิเลสมันหมดไปหรือว่าเหือดแห้งไป
อืม
อันนี้มีทางออก
ครับผม
ทุกอย่างมีทางออก
ครับ
ปัญหาทุกปัญหาใช่ว่าจะแก้ไม่ได้ไม่ใช่มีทางตัน แต่ถ้าหากว่าแก้ด้วยคุณธรรมปัญหาน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดี
ที่คลายได้แน่นอน
ถูกต้อง
ครับอย่างที่อาจารย์พระครูว่าพูดถึงสมาธิหลายคนสมัยก่อนๆเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหมันยากเหลือเกินจะทำได้จริงหรือ แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อได้ทดสอบทดลองมาตั้งแต่สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปเรียนสมาธิจากหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่น
จนเข้าถึงสภาวะของสมาธิอย่างแท้จริงแล้วกลับออกมา หลวงพ่อไม่อยู่ป่านะ
โอ้อยู่ในเมือง
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
ใช่
มีองค์เดียว
มีองค์เดียว
ครับ
อันนี้เนื่องจากว่าหลวงปู่มั่นได้สั่งท่าน
ครับ
ว่าวิริยังสมาธินี่ดีนะ แต่ถ้าให้โยมเขาเข้ามาป่ามาปฏิบัติธรรมในป่าในดงเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยาก
อืม
เธอควรไปอยู่กรุงเทพ เพราะ
ครับผม
คนกรุงเทพหรือว่าคนในเมืองเนี่ย
ฮะ
มีบุญวาสนาบารมีมาก
ครับผม
ถ้าเขาได้แนะเรื่องการทำสมาธิเขาก็จะสามารถเข้าใจได้
ง่าย
แล้วก็ สามารถปฏิบัติธรรมได้ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าเข้าดง
ครับผม อืม
หลวงพ่อวิริยังโอ้ยถ้าเข้าป่าเข้าถ้าไปในเมืองเนี่ย มันก็จะน่าเป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกัน
หลวงพ่อคิดอย่างนั้น
ท่านบอกว่าตอนนั้นท่านไม่ชอบเข้าเมือง
อ๋อครับ
แต่เป็นคำสั่งหลวงปู่มั่นท่านจำเป็นต้องมา
จึงต้องมา
ใช่
พอมาแล้วหลวงพ่อก็
พอมาแล้วก็คิดโอ้หลวงปู่มั่นสั่งเนี่ย เมื่อหลวงปู่มั่นสั่งท่านก็เลยจะทำยังไงให้คนเข้าใจง่ายๆ
ครับ
ท่านก็เลยสร้างเป็นหลักสูตรขึ้นมา
หลักสูตรชื่อว่า
หลักสูตรครูสมาธิ
อ๋อครับ
แต่ฟังแล้วดูว่ามันจะหนักไปหน่อย
ฮะฮะ
แต่ความจริงไม่หนักหรอก
ไม่หนัก
ครูหมายถึงครูสอนตัวเอง
ครูตัวเอง
ครูตัวเอง
ไม่ใช่เราเป็นครูผู้อื่นนะเป็นครูตัวเอง
ได้ อันดับแรก
อันดับแรกก่อนครับผม
เมื่อเรารู้วิธีการทำสมาธิแล้วเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้ว
ครับ
เราก็ควรจะมีเมตตาต้องการให้คนอื่นได้รับความสุขด้วย
ได้รับความรู้จากเราด้วย
ใช่
ในสิ่งที่เรารู้
ถูกต้อง
อืม
อันนั้นเป็นจิตเมตตาปรารถนาดีต่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับความสุข
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายที่มาเรียนแล้วนี่เกิดความรู้เกิดความเข้าใจว่าสมาธิดีอย่างนี้
ฮะ
มีประโยชน์อย่างนี้ควรจะนำหลักวิชาการเหล่านี้ไปเผยแผ่
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดก็ได้
ให้กับคนใกล้ชิดก่อน
ถูกต้อง
แล้วก็ผู้อื่นที่เป็นญาติมิตรสหายเรื่อยๆไปผู้ร่วมงานมันก็จะกระจายออกไป
ถูกต้องครับ
โอ้โหครับ
เพราะฉะนั้น สาขาสมาธิปัจจุบันนี้มีทั้งหมด60สาขาแล้ว
ครับ ขยายไปถึง60สาขาแล้วนะครับในประเทศไทยใช่ไหมอาจารย์พระครูครับผมในกรุงเทพนี้รู้สึกว่าจะหลายสิบสาขาอยู่
ครับ ในประเทศไทย ประมาณ 10สาขาหรือ 15 สาขาเนี่ยครับ
10 สา นอกนั้นต่างจังหวัด
ถูกต้องครับ
โอ้โหเยอะมากเลยฮะ
เนื่องจากว่าการทำสมาธิ ไม่น่าจะอยู่เฉพาะในกรุงเทพ
ครับ
ควรจะไปอยู่ทั่วทุกจังหวัด
ขยายออกไปอื
ท่านก็มีเป้าหมายไว้ว่า
ม
สถาบันพลังจิตานุภาพเนี่ย หนึ่งจังหวัดหนึ่งสถาบัน
อ๋ออย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
โอ้โหดีฮะ
ถ้าทำได้นะ
ครับ
จะเป็นประโยชน์แต่ละจังหวัด
อืม
คือจังหวัดหนึ่งได้มีศูนย์ทำสมาธิหรือสถาบันพลังจิตานุภาพแล้ว
ครับ
คนที่มาเรียนความสงบวุ่นวายก็จะลดลงไป เพราะคนมีความสุขแล้วจะไปทะเลาะกับใคร
อืม ครับผม ไม่มีละ
ลองคิดดูไม่มี
จิตที่รังเกียจกันมันไม่มี
ไม่มี
อืมโอ้นี่เป็นการสลายพฤติกรรม
นั่น ครับเรามาเป็นสีขาวกันหมด
จาก นั่นน่ะสิฮะโอ
ไม่มีสีอื่น
้ ครับ
สีขาวสีความบริสุทธิ์เหมือนธงชาติที่ท่านพูดบ่อย
ครับผม อืมเอาดูเหมือนกันนะครับ
ๆดู
<laughs> ครับขาวคือบริสุทธิ์ศรีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยเนี่ยนะฮะเป็นพระราชนิพนธ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจะเป็นสีขาวแล้ว
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นเปิดสอนสมาธิได้มากเท่าไหร่ คนก็เข้าใจมากเท่านั้น
ครับ
และประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย
หมายถึงว่าเกิดแก่ประเทศนะ
ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเกิดแต่ตัวเราคนเดียวแต่ประเทศได้ด้วย
อ้าวถูกต้องครับเพราะอะไรเพราะว่าคนไทย
ครับ
ตอนนี้ก็มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติหรือยัง
นั่นน่ะสิครับอืม
ถ้าทำให้เป็นศาสนาประจำชาติได้
ครับ
มันก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์และก็รณรงค์ให้คนทำสมาธิให้มากที่สุด
ครับ
เพราะสมาธิจะไปเปรียบเสมือนน้ำที่บริสุทธิ์ ไปล้างน้ำสกปรกออกไป
อ๋อครับผม
น้ำสกปรกมีมากเท่าไหร่มันก็ทำให้จิตมืดมนหรือว่าดื่มก็ไม่ได้
ครับ
ล้างเอามาอาบก็ไม่ได้
อืม ครับ
เมื่อจิตคนไม่สะอาดเนี่ย มันก็จะเปลื้อนไปหมดด่าคนนั้นพูดให้ร้ายคนนี้หรือว่าด่าทอกันหรือว่าเขาพูดภาษาอย่างอื่นก็แบบใส่ร้ายป้ายสี
โอ้นี่
ไม่รู้จริงหรือไม่จริง
อาจารย์พระครูเปรียบเทียบชัดมากเลยและเป็นของจริงฮะถ้าจิตข้างในขุ่น
ใช่
ไอ้ความขุ่นเนี่ยมันก็จะถูกสาดออกไปที่ผู้อื่นด้วยวาจาบ้างด้วยกายบ้างด้วยสายตาด้วยสีหน้าบ้าง
สาดไป ครับผมครับผม
มันก็จะเลอะเปรอะเปื้อนไปกันหมด
ถูกต้อง
แต่ถ้าหากว่าจิตมีสมาธิความใสสะอาดมันออกมาทางกายวาจา
ถูกต้อง
ก็จะมีแต่สิ่งดีๆออกไป
ถูกต้อง
ก็มีแต่ความรักใคร่เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ถูกต้อง
แหมผมมองเห็นสภาพเดิมๆในสมัยโบราณที่คนเขารักใคร่สามัคคีกันมันจะกลับมานะเนี่ย
นั่นสมัยก่อน การศึกษาเขาเน้นเรื่องพุทธศาสนา
ถูกต้องครับเป็นอย่างนั้นฮะ
เมื่อเน้นเรื่องพุทธศาสนาเด็กที่ได้รับการอบรมที่ดีปลูกฝังในสิ่งที่ดีเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่
อืม ที่ดี
เขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ครับผม
ก็ต้องการอยากให้เยาวชนที่เกิดใหม่เนี่ยไม่ไปติดยาบ้าไม่เป็นเด็กแว้นแว้นแว้นอย่างเงี้ย
อืม ไม่มี
ไม่มีสมัยก่อน
อืมครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเด็กได้รับจิตใจที่มีความสุขแล้ว
ได้รับการฝึกฝน
ฝึกฝนที่ดีแล้ว
ในสิ่งที่ดี
เขาก็ไม่ต้องการก่อกวนให้เกิดความเดือดร้อนแก่คนอื่น
อ๋อ แล้วเด็กที่มันก่อกวนอยู่ทุกวันนี้ผลผลิตของใครครับ
ก็ผลผลิตของสังคมที่เอาพุทธศาสนาออกจากโรงเรียนไปไง
แหมชัดเจนมากเลยอาจารย์พระครูนี่พูดได้ชัดมากแต่จะไม่ต้องไปบอกแล้วว่าใคร
ก็
ครับแต่เรารู้
<laughs> เอาครับผม
นะอุบไว้ก่อนเดี๋ยวรายการตระเวนคนตระเวนธรรมจะมีผู้รู้มาบอกเองอาจารย์พระครูไม่ต้องพูด ผมก็รู้ว่าอาจารย์พระครูก็รู้ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าผลผลิตของ คนในสังคมเยาวชนในสังคมที่มีปัญหาอยู่
ครับ
มันเกิดจากสังคมเอง
ใช่
ที่ทิ้งพระพุทธศาสนาไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สังคมดีต้องนำพระพุทธศาสนากลับมา
เข้า ถูกต้อง
โครงการครูสมาธิที่หลวงพ่อทำอยู่นี่แหละเป็นโครงการหนึ่งแหละที่จะกลับมา
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นท่านจึงพยายามเน้นบอกว่า สถาบันของเราเนี่ยต้องเปิดให้ได้ทุกจังหวัด
ครับ
จังหวัดละ1ศูนย์
หลวงพ่อว่าอย่างนั้น
ท่านว่าอย่างนี้
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้อย่างที่ท่านว่าเนี่ย แต่ละจังหวัดก็พากันทำสมาธิก็พากันเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
ก็เป็นเปรียบเสมือนไปขัดเกลาจิตที่ห่อเหี่ยวหรือว่าเหมือนกับวิตามินโปรตีนที่ดี ไปใส่ให้จิตของเขาที่ห่อเหี่ยวที่แห้งแล้ง
อืม ครับ
ขาดความเมตตาต่อกันมีแต่คิดจะเอาเปรียบซึ่งกันและกันมันก็จะลดลงไป
อืม ครับ ลดลงไป
ลดลงไปแน่นอน
แม่นี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการทีเดียวอาจารย์พระครูครับไหนๆก็มาแล้วก็สอบถามถึงกิจกรรมทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ที่กำลังเกิดขึ้นและอนาคตข้างหน้าของสถาบันพลังจิตานุภาพสถิตนะครับว่า
อือฮึ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ DDTV ได้ไปมีส่วนร่วมถ่ายทอด
อือฮึ
กิจกรรมที่ดีของ